ว้าว เอ้ย โอ้ย Mobile น่ารักจัด
นี่ Mobile คนเดียวกับตอนคุกกี้เสียงไทายป่ะน่ารักมากเลย เป็นสาวขึ้นเยอะมาก มาแล้วจ้ะ มาแล้วจ้ะ เอามีท่าเต้น เอามีท่าเต้นน่ารักอยู่นะ
โอ้ยน้องออน ออนอุ๋ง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 
ขึ้นมาคนแรกเลยน้อง Mobile เนยเสียงหวานมาก
คุณ Music นะฮะ อุ้ยเฌอปรางว้าว ว้าว น้องเชอ
เฌอปรางน่ารักมากเลยอะไอมีเพลงเนี้ย น่ารักแบบวิ่งแบบเด่นออกมาเลยอะ แต่ชุดทุกคนเก๋นะคะ ดูแบบวาไรตี้มากๆเลยอะ
เฮ้ย โอ้เฌอปรางน่ารักมากเลยนะฮะ
โอ้ยคู่นี้ อันเขาเป็นคู่แบบตลกตลกหน่อยเนาะสองคนนี้เนาะ ครูแก้ว
โอ้ยออนอุ๋งเลย
แต่เพลงนี้ดีนะคะ เพราะว่าทุกคนได้แบบโชว์พลังเสียงเต็มที่เลยเนาะ เนี่ยดู Mobile ก็แบบ เสียงดี เลิศ ท่อนฮิปๆก็มีเอาว่าไป อ๋อก็เป็น feel แบบคู่จิ้นกันป้าในวงเนาะ เนี่ยเชอกับ เฌอปรางกับ Music ใช่ไหมอ๋อน่ารัก ครูแก้ว Mobile
เฮ้ย เฮ้ย
ถ้าเต้นจำง่ายนะทุกคนลองไปเต้นตามกันได้ น่ารัก เลิศ
น่ารักจัดเลยอ่ะ เดียนะ ว้าว So cute. It's perfect. It's so cute. เฌอปราง อรอุ๋ง น่ารักมากอ่ะ <laughs> มีเบื้องหลังด้วยเบื้องหลังด้วย
เอ้แต่ตรงเครดิตด้านหลังน่ารักนะ ดูแบบเออน้องๆดูธรรมชาติอะ
โอ้ โหต้องบอกเลยครับ น่ารักมากๆฮะสำหรับซิงเกิลใหม่นี้นะครับ เมื่อได้ดูแล้วผมว่ามันสีสันสดใสมากๆ ใครที่เป็นแฟนคลับของ BNK48 นะฮะ เราจะได้เห็น character ของน้องๆ ได้อย่างชัดเจนนะฮะ รวมไปถึง Music วิดีโอตัวเนี้ยผมว่าใครที่ได้ดูนะ ใครที่เป็นชื่นชอบคู่ ship คู่จิ้นอย่างเงี้ย โอ้โห ฟินมากๆ น่ารักไม่ว่าจะจับคู่กับใครก็แล้วแต่นะครับ สดใสจริงๆสำหรับ Music วิดีโอดีอะแล้วก็ท่าเต้นผมว่าเต้นตามได้แบบง่ายๆด้วย <laughs> โอตาครับ เพลงนี้ล้านวิว ล้านวิวมันน้อยไปนะ ผมว่าน่าจะทะยานสู่แบบ สิบ ล้านวิวให้ได้นะครับ ก็ฝากไว้แล้วกันสำหรับซิงเกิลนี้ฮะ ดีอะซิงเกิลที่ สิบ ของ BNK48 ครับ
เป็น original song ที่ดีเลยนะคะ เพราะว่าแบบเพลงเขาติดหูเนาะแล้วก็มีท่าให้จำด้วย แล้วก็น้องๆ ลุคใหม่ดูแบบสดใสน่ารักอ่ะเออใครที่เป็นแฟนคลับ บี เอ็น เค อยู่แล้ว เพลงนี้จะต้องชอบแน่นอนลองไปดูกันได้นะคะอย่าลืมเต้นตามด้วยนะ